สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เราช่องตะวันรัศมีLifeStyles และก็ สมาคมชมรมจิตอาสานักข่าวชาวสุรินทร์นะคะ ก็จะ มาเก็บบรรยากาศที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ก็มี หน่วยจิตอาสาแล้วก็หน่วยงานมาทำงาน ในวันนี้แล้วก็มีรถมาจอดเยอะมากนะคะ เราจะให้เห็นนะคะ แล้วก็มีงานกาชาดด้วย นะคะเพื่อนซีเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ นี่สิตอนนี้ ก็มีกลุ่มจิตอาสาตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาร่วม ทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีหลายหน่วยงานจิตอาสา ก็จะมีทุกๆเดือนนะคะจัดล็อกกันมา ตอนนี้เป็นของตำบลนอกเมืองนะคะ แล้วก็เรามาเห็น ที่ทำรูปปั้นช้างนะคะ ก็กำลัง เก็บเอาอันเก่าออก แล้วก็ทำช้างที่จะไปประกอบใน งานช้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปถามช่างก่อนดีกว่า เรามีช่างด้วย ช่างสวัสดีครับ ช่าง อันนี้ช้างนี้จะทำไปไว้ที่งานช้างไหมครับ
ตรงนี้เลยครับ
ไว้ตรงนี้เหรอคะ เหรอคะ ก็เลยมาช่างมาจากไหนครับผม
อบตท่าสว่างครับ
อบตท่าสว่างโอ้เก่งจังเลยนะคะอ๋ออบตท่าสว่าง มา หรือ นึกว่าจะเอาไปไว้ที่งานช้าง เพราะว่า ช้างคู่นี้เมื่อปีที่แล้วอยู่งานช้างไหมคะหรือยังไง
ไม่รู้นะครับ
เหรอคะแต่อันนี้ก็มา
ผมเพิ่งมาปีนี้
อ๋อมาปรับแต่งใหม่นะคะ ค่ะ มาได้2 วันแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นฟางนะคะเพื่อนช้างฟางนะคะหุ่นช้างยักษ์ใหญ่เลย เป็นช้างคู่ผัวเมียใช่ไหมคะช่าง หรือยังไง ช้างคู่ตัวนี้ อ๋อเหรอคะเดี๋ยวรอดูนะคะเพื่อนสิตอนนี้เขากำลังประกอบกันใหม่อยู่ เดี๋ยวเราดูภาพประกอบแล้วเราจะไปดูจิตอาสาด้วยนะคะ ก็มาจาก ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็มาประกอบช้างนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ ใน เนี่ย ข้างในมีงานกาชาดด้วยนะคะพี่เดี๋ยวเราเก็บภาพภาษา วันนี้ เราว่าเราจะไปสนามช้างสุรินทร์แต่ว่าที่ลานที่ว่าการอำเภอคึกคืนมากนะคะ ก็จะมีรถมาจอดเนืองแน่นมาก และก็มีกลุ่มพนักงานจิตอาสามาร่วมทำงานกัน เราก็เลยแวะมาที่ว่าการอำเภอก่อนนะคะ อันนี้ช่างมาทำช้างเหรอครับ สวัสดีครับ ครับนัก ข่าวจิตอาสาจังหวัดสุรินทร์นะคะ ชมรมจิตอาสาก็มาสัมภาษณ์เนาะ <laughs> นะคะ ไม่เอานะคะ อ๋อเหรอคะ นะคะไหนดูก่อน นี่ ไม่ใช่คนไทยเหรอคะ
เราไม่ใช่คนไทยนะ
จะคนฝรั่งใช่ไหมคะโอเคก็มีมุกกันนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่างมาทำงานทำตัวช้างนะคะวิธีทำช้างเขาก็จะทำด้วย ที่เหยียบได้ไหมคะ เหยียบเนี่ยเพื่อน เขาจะปูด้วยลวดนะคะแล้วก็เอาฟางมาทำเดี๋ยวเราอีกประมาณกี่วันเสร็จคะ หลายวันอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บภาพนะคะเพื่อนเพราะว่า อาทิตย์หนึ่ง ค่ะนี่ เราเห็นคึกคักมากเลยนะคะที่ว่าการอำเภอวันนี้ มาก็จะรื้อฟางเก่าออกนะคะแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ ประมาณ1 อาทิตย์ช่างบอกประมาณ1 อาทิตย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ของ จิตอาสาตำบลนอกเมืองกันนะคะ ว้าว มากนะคะอำเภอเราแน่นเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวบอกสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะ
จิตอาสาตำบลนอกเมือง
น้องเมืองนะคะอันนี้มาจากช่องตะวันรัศมีLifeStyles แล้วก็ชมรมนักข่าวชาวสุรินทร์ด้วยก็อยากมาร่วมส่งกำลังใจให้จิตอาสาตำบลนอกเมืองของเราในวันนี้นะคะ ก็ วันนี้เขามาทำอะไรเห็นรถเยอะมากเลยนะคะ
เรามามอบของให้กาชาดครับ
อ๋อมอบของให้กาชาด
สิ่งของที่จะไปงานช้าง
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวเราเก็บภาพนี้เสร็จแล้วก็เราจะไปเก็บภาพหน้ากาชาดกันนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นของกลุ่ม จิตอาสา หน้างานนะคะเพื่อนก็มาจากตำบลนอกเมืองแข่งขันกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะก็เป็นงานรถมาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็คึกคืนมากเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปที่กาชาดสุรินทร์ด้วยนะคะที่เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะคะนี่ ของจิตอาสาด้วย เราให้ดูหลายอย่างเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูงานกาชาดนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในงานกันนะคะ โน่น คือบรรยากาศนะคะ ถึงขังกันเลยนะคะ ก็มาทำความสะอาดกัน เข้ากล้องด้วยเข้ากล้องด้วย เข้า YouTube ด้วย ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ ชื่อ ค่ะนะคะก็มาทำงาน YouTube ทำงาน ทำความดีด้วยหัวใจนะคะ ก็พักที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา มาเก็บบรรยากาศด้านนอกเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคะพี่ โน่นนะคะ นี่คือบรรยากาศในวันนี้คึกคักนะคะเพราะว่างานกาชาดก็คงจะมามอบของให้กับงานกาชาดเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูด้านในเก็บบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ ก็อีก ไม่กี่วันก็จะถึงงานช้างแล้วนะคะก็เริ่มแล้วนะคะ หน่วยงานหลายงานต่างๆนะคะร่วมพัฒนาในจังหวัดสุรินทร์ก็จะปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อต้อนรับงานช้างแฟร์นะคะ 16 ถึง 25 นะคะ พฤศจิกายน 2566 นะคะก็มาเที่ยวกัน นะคะ FC นะคะที่สนามแสดงช้างสุรินทร์นะคะแล้วก็เลือกซื้อผ้าไหมแล้วก็สินค้าต่างๆนะคะมากมายนะคะ ก็มา ได้เลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles คายมาเก็บบรรยากาศนะคะด้านนอกของ ที่ว่าการอำเภอคึกคักตั้งแต่ทำช้างแล้วก็มาดู เขา จิตอาสาตำบลนอกเมืองช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็รถนะคะที่มาจอดรอ นะคะของหน่วยงานกาชาดในวันนี้นะคะ ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ ด้วยดีเสมอมาเราก็ต้องขอพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ต่อเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆที่ได้ชมตลอดไป นะคะได้ชม กันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานกาชาดนะคะเพื่อนๆ FC นะคะ ชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ